ผมก็ส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบแบบเกี่ยวกับบล็อกเชนอยู่แล้ว แล้วก็เห็นว่า Bitkub เขาก็รับสมัครงานใน Job BD ช่วงที่ผมกำลังจะหาที่ฝึกงานพอดีเพื่อที่จะจบปี 4 นะครับ ก็เลยเลือกBitkub ครับ แล้วก็มีสาขาหนึ่งที่แบบว่าเปิดรับสมัครก็คือ Operation Knowledge Management ก็งงมากว่าแบบเออสาขานี้เขาทำงานอะไรยังไงก็เลยลองมาแบบพูดคุยกับพี่ๆดู แล้วก็ลองแบบว่ายื่นส่งสมัครดูครับ แล้วก็ได้มาทำงานที่นี่ครับ
ก็คิดว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาคือเห็นความโดดเด่นของบริษัท ก็เลยคิดว่าเอออยากจะลองมาฝึกงานดู ก็เลยได้แผนกเดียวกับเพื่อนก็คือ Operation Knowledge Management พอ interview ก็ได้ลองคุยกับพี่ๆดู แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะได้ความรู้หลาย ๆ อย่างทั้งเทคโนโลยีเอง หรือว่าตัวความรู้เกี่ยวกับ Finance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือว่างานที่เราต้องใช้ความคิดนิดนึง Bitkub เปิดรับสมัครตรงนี้พอดี ซึ่งจะเป็นการทำข่าวหรือว่าแบบกระจายข้อมูลข่าวสารขององค์กรออกไปข้างนอก ก็เลยลองสมัครดูแล้วก็ได้ใช่ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคือหนูหาที่ฝึกงานใช่ไหมคะเป็นตอนปี 4 เทอม2 ตอนแรกก็ยังไม่ได้เลือกบริษัทขนาดนั้น แต่ว่าหนูเห็นว่า Bitkub เนี่ยเขาเปิดรับ internship พอดี แล้วก็มีตำแหน่งที่สนใจก็คือเป็น Marketing Intern หนูก็เลยไปไล่ดู job description ก็พบว่าเออมันตรง ก็เลยไป research เกี่ยวกับบริษัทมา ซึ่งก็แบบบอกแบบดูมั่นคงอะไรอย่างนี้บวกกับบรรยากาศที่ดูแบบว่า friendly นู่นนี่นั่นหนูเลยรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
หนูอะเคยเห็น artwork ของบริษัทอะค่ะขึ้นมาในเฟซแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดูน่าสนใจดูสวยแบบอยากลองทำถึงเวลาฝึกงานเนี่ยก็เห็นโพสต์พี่เขาของพี่ HR เข้ามาพอดีว่ามีตำแหน่งกราฟิกก็เลยอยากลองสมัครเข้ามาดูค่ะ
ของผมนะครับก็จริงๆแล้วก็อยู่ปี 4 เทอม2แล้วเราว่างครับก็เลยหาที่ฝึกงานนะครับซึ่ง Bitkub ก็เป็นเพจที่เราติดตามมานานผมก็เลยลองสมัครเข้ามาเป็น Marketing Intern นะครับแล้วก็ได้เข้ามาทำงานเป็น Intern ที่นี่ครับ
ของหนูก็สนใจในเรื่องของการถ่ายรูปค่ะ แล้วก็หนูฝึกในตำแหน่ง photographer ค่ะ intern แล้วก็อยู่ใน media production ซึ่งที่หนูฝึกงานที่เนี่ยเพราะว่าหนูเลื่อนโพสต์ใน TikTok เกี่ยวกับการสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอ Bitkub ขึ้นมาพอดี แล้วก็แบบเห็นว่าเขามี photo ด้วย แล้วด้วยความที่ว่าหนูก็ชอบถ่ายรูป ก็เลยโอเค ยื่นเลยค่ะ
ของหนูก็เรียนกราฟิกมาสาขาออกแบบกราฟิก แล้วก็ได้มาฝึกงานใน graphic intern จริงๆ รู้สึกว่าชอบมากกว่าเดิม แล้วก็สนุกมากๆ เพราะว่าบรรยากาศในการทำงานแบบดีมากๆเฮฮาถ้าเรียนจบมาก็อาจจะอยากทำต่อ
ของผมนะครับก็เรียนเกี่ยวกับ Marketing มาแล้วก็ได้ทำ Marketing จริงๆ รู้สึกว่า enjoy มากเพราะว่าพี่ๆคอย support เรามากเลย ถ้าถามว่าอยากทำสายนี้ต่อไหมก็ดีครับได้ครับ
ก็ของหนูจริงๆแล้วหนูเรียนกราฟิกมาค่ะแต่ว่าในวิชาเรียนมีได้เรียนเรื่องการถ่ายภาพเพื่อการสร้างแบรนด์ค่ะเราถ่ายรูปตั้งแต่มัธยมแล้วพอได้มาเรียนรู้สึกว่าเราอยากได้อีกก็เลยมาเลือกที่นี่แล้วพอที่นี่พี่ๆทั้งสองคนสอนหนูได้แบบตั้งแต่พื้นฐานยิ่งกว่ามหาลัยสอนอีกค่ะ อยากค่ะ ที่นี่ค่ะพี่สองคนเขาจะรับหนูไหมคะ
หนูเรียนศิลปศาสตร์สาขาจีนศึกษา ซึ่งมันก็ไม่ตรงเลย เพราะว่าสายงานที่ทำก็คือเป็น PR intern ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ทำข่าวออกไป คิดว่างานที่ได้ทำอ่ะมันค่อนข้างสนุก แล้วก็เหมือนเราตอบโจทย์เราหลายอย่าง เราชอบในการทำสิ่งที่เราทำอยู่ แต่เราก็ชอบในการใช้ภาษาจีนด้วย ก็เลยคิดว่าอาจจะหางานที่ใช้ภาษาจีนเข้ามาด้วย
ก็จริงๆ จบมาจากที่เดียวกับเพื่อนค่ะ คือศิลปศาสตร์จีนศึกษาค่ะ มาทำงานส่วนนี้เนี่ยจริง ๆ ก็จะถามว่าไม่ตรงสายไหมก็จริง ๆ มัน integrate กันได้แบบอย่างหนูเรียนจีนศึกษาใช่ไหมคะ หนูก็ทำการศึกษาเกี่ยวกับดิจิทัลเงินหยวนในประเทศจีน แล้วก็พวกบล็อกเชนเทคโนโลยีในประเทศจีนค่ะ แล้วก็นำข้อมูลนี้มานำเสนอให้พี่ๆฝั่ง Operation เข้าใจกัน จริง ๆ ก็อยากทำงาน scope นี้นะคะ แต่ว่ามันต้อง upskill ตลอดเวลา เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น
ของหนูก็จบจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาเพื่ออาชีพหลักสูตรนานาชาติของมศวนะคะ มันก็มีทั้งส่วนที่ตรงกับสิ่งที่เราเรียนมาแล้วก็ไม่ตรงบ้าง แต่ถามว่าอยากทำต่อไหมอยากทำต่อแต่ว่าจริง ๆ แล้วก็อยากไปลองสายอื่นบ้างเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากจมกับสิ่งเดิมๆนานๆเพราะหนูชอบแบบว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากลองอันอื่น แต่ถามว่าทำอันเดิมได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ก็ของผมก็มันก็ไม่ได้ตรงสายอย่างทีเดียวเหมือนกันครับ ผมก็เรียนจากมหิดลนะครับผมสาขาอินเตอร์นะครับบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ คณะที่ผมเรียนเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่อง marketing บ้าง หรือว่าเกี่ยวกับ element ที่บางอย่างที่นักธุรกิจนะครับจะต้องรู้ ซึ่งที่ผมมาทำงานก็เกี่ยวกับ Operation Knowledge Management ส่วนตัวแผนกนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้ความรู้นะครับกับ CS หรือ Customer Service หรือ Customer Support เนี่ยหรือว่า KYC อย่างเงี้ยครับผมก็ชอบสายงาน Research เหมือนกัน เพราะมันก็ได้แบบเหมือนเราได้มีความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ย่อยออกมาให้มันง่ายๆ แล้วก็อธิบายให้คนอื่นฟังมันก็เหมือนเป็นการแชร์ความรู้ครับที่เราเพิ่งไปเจอมา แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ ก็แชร์ให้คนอื่นต่อๆไปอย่างเงี้ยครับมันก็มีความสุข
เป็นงานมัสคอตแนะนำมัสคอตล่าสุดชอบมากๆ
เป็นโปรเจกต์ Dog Run นะครับ มันเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากที่ co ระหว่าง thesis ผมกับทาง Bitkub ซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นในอนาคตครับ
ก็จะเป็นงานที่คุณท็อปเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum 2024 เราได้มีส่วนร่วมในการเขียนข่าวเข้าไปด้วย
ของหนูก็ล่าสุดจะมีที่เขียนบทความไปค่ะ บทความนี้มันทำให้หนูได้ศึกษาคำศัพท์ใหม่ๆ เกี่ยวกับวงการบล็อกเชนมากขึ้นทำให้หนูได้เรียนรู้อะไรต่างๆ เยอะมาก ได้โฟกัสกับตัวเอง มันก็เลยรู้สึกภูมิใจที่แบบว่าได้เขียนผลงานชิ้นนึงออกมา แล้วก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ล่าสุดตอนนี้ก็คือไปโคราชกันเกี่ยวกับMoney Management Camp เนอะเป็นการสอนน้องๆ เกี่ยวกับการบริหารการเงินการลงทุนอะไรอย่างนี้ intern เนี่ยแล้วก็ทีมพวกผมเนี่ยก็คิดกิจกรรมขึ้นมาแล้วก็ทำ material ออกมา อันนี้ก็จะเป็น element หนึ่งที่ผมชอบเหมือนกัน
พี่ๆเขาให้โอกาสพวกเราอะค่ะทำโปรเจกต์ส่วนตัวหนูก็เลยทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในประเทศจีน แล้วก็มีโอกาสได้นำเสนองานนี้กับพี่ๆ Operation ทั้งทีมค่ะ
ที่หนูชอบที่สุดคือบรรยากาศในการทำงาน วิธีการทำงานของพี่ๆที่รู้สึกว่าสอนให้หนูแบบทำงานเป็นระบบมากขึ้น ชอบสวัสดิการที่นี่
เราสามารถถามพี่เขาได้ตลอดเวลา แล้วก็พี่เขาพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ใหม่ ๆ ให้เราตลอดเวลา
พี่ๆเขาให้เราลงมือทำครับคือเขาไม่จำกัดว่าแบบเราเป็น intern เขาจะมอบหมายโปรเจกต์ให้เราทำทุกๆอย่างเลยครับแบบว่าเหมือนเราเป็นพนักงานจริงๆเลย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากครับ
ที่เนี่ยไม่ต้องนั่งโต๊ะได้ไปนั่งตรงไหนในการทำงานก็ได้จะได้ไม่เครียดค่ะ แล้วก็หนูชอบที่ว่าในทีมของหนูบางทีได้ออกไปถ่ายข้างนอกพี่เขาก็พาไปหลายที่เลยค่ะ
ตอนแรกอะเข้ามาใช่ไหมคะ เราค่อนข้างเต็ง พอเราได้เจอพี่ๆในทีมที่แบบ friendly แล้วก็เป็นกันเอง ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบพี่ๆในทีม แล้วก็ชอบสังคมของที่นี่เลย แล้วก็ชอบสวัสดิการของที่นี่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ค่าอาหารเพื่อให้เราอิ่มท้อง แล้วก็มีแรงในการทำงาน แล้วก็จะมีเป็น nap room ที่เราสามารถพักผ่อนได้และการทำงานที่นี่ค่อนข้างชิลค่ะ ก็เลยแบบชอบทำงานที่นี่
สิ่งที่หนูชอบนะคะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยความที่แบบว่าเหมือนมันเป็นบริษัทที่ flexible นิดนึงหนูรู้สึกนะคะแบบว่าพี่ในทีมก็คือน่ารักบรรยากาศเพื่อนๆต่างๆ พี่ทีมอื่นก็คือคุย co งานกันได้แบบดีมากๆ รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยแบบเป็น orientation ก็คือชอบมากที่แบบว่ามีการจัดการระบบดีแบบมี MacBook ให้ด้วย แล้วก็ใช้แอป Slack ในการทำงาน แล้วก็สุดท้ายก็เป็นสวัสดิการค่ะเหมือนเพื่อนๆที่บอกเหมือนกันแบบว่าคือบางวันเรา work from home ใช่ไหมคะมันก็ทำให้เราสามารถแบบว่าซื้อน้ำซื้อขนมมาเติมพลังอะไรพวกนี้ได้ค่ะ
ชอบพี่ๆ แล้วก็เขาเจอที่นี่มากเลยครับนั่นแหละครับสวัสดิการก็ค่อนข้างเยอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็สถานที่ทำงานเนาะมันก็จะทำให้เราแบบมี potential ในการทำงานที่สูงขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับผม
มันไม่ใช่เมาส์ในทางไม่ดีแต่คือรู้สึกว่าพี่เขาเหมือนคณะตลกที่แบบคนตลกมารวมกัน แล้วก็ทำงานเนี่ยมันเหมือนคณะตลกที่ทำงานเก่ง
ทางของผมกับปุณน่ะจะอยู่ด้วยกัน ก็จะสนิทกันครับ ก็จะแบบเล่นมุกยิงมุกกันไปกันมาเหมือนคณะตลกเหมือนกันครับ บรรยากาศในการทำงานนี่แบบมีความสุขมากครับ
พี่ๆในทีมคนอื่นก็แบบว่ายิงมุกอะไรกันตลอด แล้วก็อย่างที่พีทบอกค่ะว่าแบบนั่งอยู่เฉยๆเขาก็จะแบบแบบแซวคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันทำให้แบบบรรยากาศไม่เครียดสนุกมากค่ะ
หนูว่าพี่ๆในทีมเป็นคนน่ารักมากค่ะ คือเขาตลกมากต่อให้แบบเนื้อหางานมันจะค่อนข้างซีเรียสนะคะ แต่ว่าเขาทำให้ทุกเรื่องรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วมันก็ handle ได้คือเขาไม่ได้ซีเรียสจริงจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
หนูเมาไม่ได้เขาอยู่ข้างหลัง ของหนูแรกๆอ่ะหนูเกรงตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วเห็นพี่เขาแต่ละคนที่สัมภาษณ์ก็คือสองคนข้างหลังอ่ะเขานั่งหน้าตึงกันมากเลยหนูก็แบบ ตอนทำงานก็คือจริงจังกันทุกคนแต่พอแบบเหมือนงานเริ่มตึงทุกคนก็จะมีแบบตัวฮาคนนึงเขาจะแบบอุ๊ยเครียดกันทำไมครับอะไรอย่างงี้
ของหนูเป็นทีมสไตล์ไปไหนไปกัน เช่นสมมติว่าเวลาเราจะแบบซื้อน้ำเราก็จะยกทีมไปทั้งทีม ลงไปเซเว่นก็ไปพร้อมกัน ไปห้องน้ำก็ไปพร้อมกัน หรือจะไปซื้อข้าวก็ไปพร้อมกัน ไปที่ไหนก็ไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่แบบมปลายแบบวัยเรียนเลยอ่ะ
จริงๆมันก็สอนผมหลายอย่างมากไม่ว่าจะ hard skill soft skill นะครับผมความรู้ในเรื่องขององค์กรนะฮะหรือว่าจะเป็นความรู้ส่วนตัวใน task ในแต่ละอย่างที่ผมทำนั่นเอง
ก็คือถ้าใครที่มาฝึกเนี่ยแต่ละคนจะมีตำแหน่งของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จะได้ hard skill ในสิ่งนั้นๆ แต่ว่า soft skill มันก็จะได้เสริมมาจากการทำงานกับคนหลาย ๆ คนได้อะไรเยอะมากจริงๆ มากกว่าแค่แบบว่ามานั่งทำงานแล้วก็จบไป แต่ได้แบบประสบการณ์ดีๆ ได้ connection ดีๆ ได้เจอคนดีๆ เยอะมากค่ะ
เหมือนว่าตอนแรกเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองจะทำด้านนี้ได้จริง ๆ แต่พอแบบได้กำลังใจจากเพื่อนแล้วก็พี่ในทีมแบบว่าเราแก้ไขตรงไหน แล้วก็ชื่นชมมีชื่นชมด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็สามารถทำให้ตัวเองอยากเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งนะว่าเราสามารถที่จะทำงานอะไรก็ได้
รู้สึกว่าพี่เขาสอนหลาย ๆ อย่างที่หนูไม่รู้แล้วก็หลายอย่างที่หนูก็อยากจะรู้พี่เขาเหมือนอ่านใจได้ค่ะ อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวบอกเลยแล้วแบบพี่เขาก็คือปูทุกอย่างให้เหมือนเริ่มใหม่อีกรอบแต่ว่าเป็นการเริ่มใหม่ที่ได้ทุกอย่างที่เราอยากรู้ค่ะแล้วพี่เขาก็มีแบบมีชมหลังจากถ่ายเสร็จงานไหนหนูน่าเครียดเขาจะแบบว่าไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะ
ของพี่นะครับก็ได้ความรู้เรื่องคริปโตมากขึ้นครับ ได้พัฒนาหลาย ๆ อย่างเลยครับ
มันเป็น skill ที่ดีแบบเพิ่มขึ้นมาก ๆ จากที่เรียน แล้วก็พี่เขาก็สอนให้อีกว่ามันมีวิธีลัดยังไงมันทำแบบนี้ได้นะ มันแบบเปิดโลกเรามากๆ แล้วพี่เขาก็ไม่จำกัดความคิดเราเลย ไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวถูกเดี๋ยวถ้ามันผิดก็แค่แก้แค่นี้เอง
จริงๆ ก็เหมือนกับที่เพื่อนบอกมาแหละค่ะ แต่ว่าถ้ายกตัวอย่างแบบหนูกับน็อตอะค่ะ ต้อง co งานกัน คือเราต้องวางแผนว่าเราทำคอนเทนต์แล้วเราจะลงช่วงเวลาไหนให้มันดูไม่อัดแน่นเกินไป หรือมันแบบว่าไม่ได้ห่างกันยาวนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันสอนการ manage เวลารวมถึงการ communicate กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ต้องกลัวครับว่าที่นี่เนี่ยจะแบบว่าโหดร้ายเนาะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทุกคนมันไม่ได้แบบว่าเก่งมาตั้งแต่เกิดหรือว่าบางสิ่งเนี่ยคือคิดว่าเรายังไม่รู้แล้วแบบว่าพี่ๆเขาจะแบบเอ้ยไม่ให้เข้าหรืออะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวเลยครับคือถ้าอย่างเนี้ยก็คือแบบว่าเราจะมีความรู้ทางด้านบล็อกเชนหรือไม่มีหรือว่าเราเข้ามาฝึกผิดสายใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับไปเนี่ยมันเกินคาดของเราไปเยอะมากๆครับถ้ามีโอกาสเข้ามาลองดูนะครับเข้ามาสัมภาษณ์เข้ามายื่นเรซูเม่ดูก็ได้รับโอกาสที่แบบว่า คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมากๆเลยครับในการฝึกงานที่ Bitkub ครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการทำงาน หรือว่าฝึกงานที่นี่นะคะ สามารถเข้าไปดูในที่เว็บไซต์ Bitkub Career ได้เลย ก็ทุกอย่างจะมีแบบ job description แล้วก็ทุกอย่างแล้วไว้ในนั้นก็สามารถติดตามในนั้น แล้วก็เข้าไปสมัครกันได้เลย สมัครกันเยอะๆนะคะ
เฮ้ย
เยอะค่ะ